ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มจะพามาตาม เลขลาวพัฒนากับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ เลขปู่ศูนย์เจ็ดงวดนี้ก็เข้าล่างตรงๆครับสองหาง เอฟ ซี ก็เด่นนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับคือว่าเขาทั้งหมดทั้งล่างเลขวิ่งเลขหลุดปู่ ครับงวดนี้จะได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
เลขลาวอืม
ครับการนมัสการครับอาจารย์
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ครับตามสาวลาวอีก
เอาละเอาสูตรเก่าเลยเนี่ย
ครับสูตรเก้าสูตรที่มันเข้านะครับอาจารย์
เรื่องเธอมันก็ รุดเนี่ยเขาเดินเนี่ยรุดเนี่ย
ครับ
เรื่องธรรมดาเด็กคำนวณ
ธรรมดาธรรมดา
เดิน
ครับแต่ว่า
ก็ถือว่า
ตั้งแต่ติดตามอาจารย์มันนี่เลขเลขวิ่งเลขหลุดบ่เลขวิ่งเลขหลุดมันหลุดเทื่อดิ
อืม
มีแต่จับคู่บางงวดกับ ก็ถือว่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะเพิ่นให้วิ่ง เจ็ดที่พ่อเตรียมได้สรุปให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเข้าทั้งหมดทั้งล่างนะครับวิ่งบนห้าก็ถือว่าไปหลักร้อยกันวิ่งวิ่งเอาก็ได้เนาะครับ จับคู่เข้าสองห้าตรงๆล่าง ครับ เอฟ ซี เอาตามต่องวดวันที่
พรุ่งนี้เท่าไหร่สิบสอง
สิบสอง วันศุกร์ที่สิบสอง
ลาวพัฒนา หาเลขชน
ครับ
ลาวพัฒนา วันที่สิบสอง ปู่สมหวัง
โอ้
ออก ห้าหก สี่ห้าสอง ห้าเจ็ดหก
โอ้มามาแล้วพอดี ครับเดี๋ยวอาจารย์สต็อป
อืม
<laughs> มาพอดี
อืม
เกี่ยวเลย ผมยอมรับว่าแม่นอีหลี
ครับ
ผมไปเหน็บกันห้าสามพุ่นน่ะ
อืม
เออ
ห้าสามสามห้าพุ่นน่ะโอ้ย
สูตร
ตามต่อ
ห้า
ก็ตามกันต่อเลยเลข
ห้าเจ็ดหก
ปูศูนย์เจ็ดยังบ่ทันได้เคยยังพันหลุดจักงวดอยู่
มันคิดว่าอย่างไรเลย
แม่นอยู่
คือตรงนี้แหละ
ว่าแต่ว่าสูตรล่างนะครับคือยังแน่นอนนะครับ
อืม คือตรงนี้แหละ
อืม
สูตรล่าง สุดคิดตรงนี้แหละไม่ต้องไปคิดไกล
อืม
ครับเอากันสดๆจนอยู่นี่แหละครับ
<laughs> เออ
แล้วก็คิดให้เบิ่งพร้อม
อืม คิดให้เบิ่งพร้อม บ่ห่วงสูตร <laughs>
ครับ
อันนี้เอาเป็นสูตร
อันนี้สูตรเลขล่าง
สูตรล่างล่างก่อนเนาะ
อืม หาเลขชน
ครับ
หาเลขชน หาเลขชน สอง
วันที่สิบสองนี่เนาะ
ครับสิบสองครับผม
อืม เอา เดี๋ยว อืม เดี๋ยวกำลัง กำลังถ่าย YouTube กำลังกำลังปล่อยเลขเล่าแค่นี้ก่อน เอา อืม เอาเอามา อืม พูดเนาะ
ยังจ้ะ
อืม
สิบสี่โทรมาหา
อืม
<laughs>
สิบสี่โทรมาหาแล้วเลขเขาดีครับกูบาท
อืม เลขล่างตัวนี้เป็นล่าง
ครับ
ปากกาแดงเขียนยังที่เห็นชัดๆปากกาแดงมาเขาจะเห็นอ่า
อืม
ต้องผมไว้อยากออก
อ่า ในก็ได้พอพอได้เขียน ล่าง ล่าง ชนชนสองตัวมื้อนี้
ครับ
ชนเก้ากับศูนย์ ชนสองตัว เดี๋ยวจะเน้นให้ เน้นเน้นตัวนี้
เน้นเก้ามาครับ
เน้นเก่า
เก้ากับศูนย์เน้นเก้า
อันนี้ล่างเนาะครับเนาะ
อ่าล่าง
ล่างเน้น
จับคู่ แปดเก้า
ล่าง
แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง
เน้นที่เก้าโอ้เก้าหลายเก้าหลายตัวแท้ เห็นเห็นไหมเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่แหละ
ครับ
มันชนวิ่งถ้าวิ่งวิ่งเก้า วิ่งเก้า ล่าง วิ่งเก้า มันชนสองตัว
ศูนย์เก้า
ชนเก้ากับศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง คือเรียกล่างนะครับเนาะ
มันจะมาสูตรใหม่ก็ประจักษ์สูตรใหม่บ่ขึ้น
จะเน้นเน้นเก่านะครับเนาะ
สูตรเก่านี่แหละ
ครับ
หลายสูตรหลายปวดหัว เดินต่อบ่
ครับ
เอาศูนย์เก้าก็น้ำกันสี่หางบ่หลายดอก
อืม นี่ได้เก่าตัวตัวหนึ่งเป็นเก่าเท่าเออ
อืม แปดเก้าตัวหนึ่ง เลขล่างนี่สูตรเก่านะครับอาจารย์เนาะ
สูตรไทยแต่สูตรเก่าสูตร
ครับผม
สูตรสูตรใหม่มาหลุด
ครับสูตรเก่านี่ละสูตรมันเดินเขาบนนึงนี่ละ
หลุด สูตร สูตรสูตรใหม่บ่เดินต่อไหม
<laughs> อืม สูตรมันเขานี่ละ
สูตรนี้ก็เดินเนี่ยหลุดเนี่ยแต่ว่ามันถือว่าเดินดีเลยอา อาทิตย์หนึ่งสามมื้อลางเทื่อหลุดมื้อหนึ่งก็คือเข้าสองมื้อ
ครับ
อืม สูตรนี้ถือว่าเดินเนี่ยอยู่เขาเขาสองมื้อหลุดมื้อหนึ่งก็ยังถือว่าดีอยู่เลย
ครับ
ครับแม่นอยู่ครับ
เออ
อืม
เออ
ของผมนี่ลุยเบิดเลย จับคู่บ่ถือสูตร
สูตรสูตรเก่าอยู่แล้วลางเทื่อเขาสองมื้อหลุดมื้อหนึ่งมันยังดีอยู่ถือว่า ถือว่าโอเค
ครับ เพราะแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดมันเข้าก็จังไคอยู่
เออ
เพราะว่าผู้มักวิ่งมักรูดเนาะ
อืม
ผู้มักวิ่งมักรูด
อืม
บน บัดนี้บน บางอาทิตย์ก็เลขบนเข้าดีบางอาทิตย์ก็เลขล่างเข้าดี
ครับ
มัน บ่แน่นอนเลขคำนวณ <laughs> หาเลขหาเลขชนก่อน
ครับ
ชน คิดตรงนี้แล้วไม่ต้องคิดไกล สามศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์
สามสองสามหนึ่งสามศูนย์
ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ จะซับกันหรือบ่ เน้นที่หลักสาม
หลักสี่ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์
อืม
หลักห้า
หาเลขชนเลขชนชน
ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์
ชนสองกับสาม
ส่วนสองกับสาม
เลขบนมันชนสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
เขาก็เน้นหลักสองกับหลักสามเนาะครับอาจารย์
อืม เน้นทั้งสองหลักก็แล้วผู้ใด
ครับผม
พิจารณาเอาสายรุ่นสายมัก
เออ
พิจารณาหลายๆสูตร สูตรเลขคำนวณจะเดินต่อว่าวันศุกร์ <laughs>
ก็เหลือหาหาง
อืม
เน้นที่สาม
ครับเน้นสามกับสองเนาะ
อันนี้เน้นเน้นหลักสามนะครับนี่
อืม
เน้นหลักสาม
แต่ว่าก็เน้นสองกับสามล่ะแต่ว่าเน้นสุดๆคือสาม
อืม
เน้น
เน้นที่สุดคือสาม
เน้นหลักสาม
ตัวร่องสอง
ตัวรองสอง เพราะมันชนสองตัว
ครับ
<laughs> มันชนสองตัวชนสองกับสาม
ครับ
มันบ่ชนตัวเดียว
อืม
ถ้าชนตัวเดียวก็เน้นตัวเดียว
ครับ
ครับ
<laughs> นี่มันเลข สูตรมันชนสองตัวเน้นสองตัว
ครับ
สายรุ่นสายมัก จัดไปถ้ามัก
อืม
บ่มักก็ผ่าน
เออใช้โลโก้โลโก้ปูศูนย์เจ็ด
อืมมักก็จัดบ่บ่มักก็ผ่าน
ครับ อืม อาจารย์ใช้อันนั้นอยู่บ่ เบอร์โทร
บ่เอาแล้ว
บ่แล้วเนาะ
มันบ่อาจารย์ว่าเลย
ครับ เอา เอฟ ซี
บ่การรับ
อืม ผู้ใดโชคได้หมันนะครับเด้
รับบ่ไหวแล้ว
เออ
อ
โชคโชค
กะค่า
รวยๆฉลองวันศุกร์เอ่อ
เอ อปากกาสมุดดินสอ
อืม
เออแม่นอยู่
นำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
ครับปูศูนย์เจ็ดก็ถือว่าเลขเพิ่นนี่ แน่นอนอยู่
แน่นอนของแท้ยังบ่หลุด
ครับของแท้ครับ
ถือว่าเดินดีอยู่ใคร
มือ
เดิน
อยู่
ครับ
ดี
แต่ว่าบัญชีก็พอเตรียมได้ลงให้แล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะไปเห็นได้เบิ่งได้ติดตามพอเตรียมก็เห็นนี่ดอก ซอยคาปากกาดิน สมุดเนาะครับเนาะ
ค่าสมุดดินสอ
ครับผม ครับก็มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
มีแค่นี้แหละมี
ครับผม
สูตรเก่านี่แหละ
เนาะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตัวใหญ่ไว้ครับผม
ครับผมเอา ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเนาะที่ให้แนวทาง นะครับเนาะฝากพี่ตอนน้องฝาก เอฟ ซี สาย
ปู่ศูนย์เจ็ด
ลาวพัฒนา ครับผม
ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม
ครับ เอฟ ซี แจ้งภาพมาสรุปเนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ล่างปู่เพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์ แต่ว่าเพิ่นเน้นเน้นที่เก้านะครับเนาะคือนั่นคือเลขล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี จับคู่กับแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นคือเลขล่างครับ เอฟ ซี ปู่เพิ่นเน้นให้ติดเก้านะครับเนาะ ครับสำหรับเลขบน บนปู่ให้วิ่ง สองกับสาม เน้นที่สามตัวร่องก็คือสองนะครับเนาะ จับคู่ก็มีสองสามสอง สามสองสามหนึ่งสามศูนย์สี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์ ห้าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่ครับคือเรียกบน ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าปู่ศูนย์เจ็ดกับ เอฟ ซี ก็สิเห็นนั่นล่ะ เขามาอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะครับวันที่สิบสองสิงหาคมนี่ลาวพัฒนาก็ให้โชคให้หมานกันนะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ